สวัสดีครับ ขึ้นมาทานกาแฟ บนโรงแรมคนเดียว ยังไม่มีแขกเลย เดี๋ยวจะกลับ ผู้ชายก็ไม่ขึ้นมานะครับ ติดทางรถไฟ อยู่ตรง สะพานแครายฮะ นะครับ อืม ก็ เดี๋ยวเราคุยธรรมะอีกหน่อยนึง อืมคุณกลัวที่จะฟังผมไหม ถ้าคุณกลัวที่จะฟังผม คนปกติ คุยเรื่องธรรม เรื่องแก่นเรื่องความจริง นะฮะ คุณก็ไปฟังที่อื่น แต่ถ้าคุณไม่กลัวคุณยังฟังผมและติดตามผมกดติดตามผมแล้วคุณจะ เข้าสู่หมวดความไม่มีตัวตน อยู่บนโลกแบบไม่มีตัวตน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นภายในใจ อิสระ อิสระจากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจ นะฮะ หมดความยึดมั่นถือมั่นแค่อาศัยใช้ชีวิตไปเห็นความจริง มีดวงตาเห็นธรรม เห็นตัวเองกำลังทำนู่นทำนี่หยิบจับนู่นจับนี่เห็นโดยที่ไม่ต้องมีรูปแบบวิธีการ นะครับ ที่ผมใช้คำว่าสติญาณ นะ มันต้องเกิดขึ้นมาเอง คนที่ หมดตัวตนเนี่ย ตรงเนี้ย หมดความยึดมั่นถือมั่น หมดความเชื่อ ในสิ่งที่อุปโลกขึ้นมา เราจะเชื่อในสิ่งที่เราสัมผัสเราเห็นเราได้ยินได้กลิ่น นะฮะ เชื่อไปตามเหตุปัจจัยเชื่อเวลาที่เราจะใช้ เนี่ยเนี่ยผมจะใช้มันแล้วนี่คือเสียงรถ ขนส่งพยาบาลผมจำได้ทันที นะฮะ นะฮะแต่ผมไม่ได้อยู่ในความจำนั้น ผมไม่มีตัวตนในความจำมีแต่ความจำแต่ไม่มีตัวตน ของผู้จำ นะฮะ อืม ตราบใดที่คุณยังมีความจำความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของธรรมะในเรื่องของอะไรบางอย่างนั่นคือความเชื่อ ผมไม่มีความเชื่อแบบนั้น นะครับอยู่ในสมองอีกแล้ว ผมพ้นออกมาจากส่วนนั้น แล้วผมยังดำเนินชีวิตได้ไหมดำเนินชีวิตได้ผมยังใช้ความคิดความรู้ ที่มีอยู่ ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้อง นะฮะ อืมก็คือการไม่ไปเบียดเบียนกันนะเบียดเบียนคนอื่นไม่ไป การเบียดเบียนก็คือการไม่ไปเอารัดเอาเปรียบหลอกลวง นะครับ อืมไปฆ่าอะไรรวมถึงการฆ่า อืม ผมทำสัมมาอาชีพ สิ่งที่ผมทำตอนนี้ก็คือ ในการเลี้ยงชีพ หนึ่ง การทำ YouTube YouTube เนี่ย ก็มีรายได้ไม่เยอะหรอกผมยกให้ลูก อืม การทำ กำลังจะทำ ช่อง อ่า พอดแคสต์ การเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องผี เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ อ่า ผู้ที่มีประสบการณ์แบบบ้านๆนะฮะ การทำคลิป ที่จะท่องเที่ยว รีวิว อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นแผนที่ผมกำลังวางไว้ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆ ก็คือส่วนนี้ และการ ลงทุน นิดๆหน่อยๆ สำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ และที่สำคัญก็คือการสอนธรรมะเลี้ยงชีพ นะฮะ ตรงนี้เป็นอาชีพหลัก ที่ผมยังทำอยู่ การช่วยให้คนหลุดพ้นจากความมีตัวตน เพื่อเข้าสู่หมวดไม่มีตัวตน หรือเรียกว่าโลกุตระ อ่า คนที่มีตัวตนเขาเรียกว่าโลกิยะ โลกิยธรรม ที่กระบวนการปรุงแต่งความยึดมั่นถือมั่น โลกุตระเนี่ย มันจะหมดส่วนนี้ไป แล้วก็เห็นตัวเอง เห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่คิดเอา คำว่ามีดวงตาเห็นธรรม เห็นอะไรเห็นว่า เห็นโดยไม่ต้องไปกระทำอะไรกับมันเลย นะ เห็นความรู้สึก รสชาติ อืม เนี่ย มันเพียงพอแล้วสำหรับมนุษย์ คุณไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นไป ยึดถืออะไรแบบนั้น แบบความเชื่อที่เขาปลูกฝังขึ้นมา มันเป็นการหลอกลวงกันครับ พวกนั้นมันทำให้เรางมงาย ให้เรายึดติด เหนียวแน่นจนออกจากมันไม่ได้ พระเจ้าท่านไม่เคยสอนให้ใครยึดติดอะไร แม้กระทั่ง คำพูดของพระองค์ ตัวตนของพระองค์ เพราะวันหนึ่งพระองค์ก็ต้องตัดขันธ์หมด แล้วมาตายจากโลกนี้ไป มันเป็นเรื่องแบบนี้เลย งั้นคลิปนี้ขอสั้นๆแค่นี้พอดีมีเพื่อนมา กินกาแฟ โอเค สวัสดีครับ